ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับรายการ LEO'GAMER เช่นเคยโอ้เย่อยู่กับหน่วยงานตำรวจโพลิสตามเคยนะครับ มาวันนี้เรามาดูกันว่าเราจะรอดฝีมือจากโจร หรือเปล่าจะมีการ ปล้นธนาคาร หรือเปล่าวันนี้นะครับไปพร้อมแล้วลุย วันนี้เดี๋ยวผมจะใช้เป็นรถรุ่นคันแรกเลยนะครับ ขออภัยนะครับ ขออภัยเสียงรถนะครับผม รถคันนี้เลยนะครับผม วันนี้เรามาดูกัน ว่าเราจะรอดหรือเปล่า ขอโทษนะครับบางทีผมไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยนะครับช่วงนี้ คิดคอนเทนต์ไม่ออกนะครับช่วงนี้ นั่นแหละฮะการทำ YouTube คนเดียวมันลำบากมากทุกคน ไหนได้คิดคอนเทนต์ไหนได้ตัดต่อ วุ่นวายมาก <laughs> ไปวันนี้ พร้อมลุย เอ้ยมันนี้เงียบมากนะทุกคน ไม่รู้เป็นไร ดีแล้วแหละ ขี้เกียจไปเกิดใหม่ไม่ใช่หรอก ขี้เกียจเกิดใหม่ กว่าจะมาถึงได้คือแบบโจรมันหนีไปแล้ว โอ้ยมาอะไรตอนอัดคลิป เฮ้ยมันขึ้นบนรถทำไมวะ ตกใจหมดเลยเมื่อกี้แบบ กระโดดขึ้นมานั่งรถเฉย สงสัยน่าจะเป็นผู้เล่นใหม่ ก็ขอขอบคุณสำหรับผู้ติดตาม 37 คนด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะทุกคน เอา มันขับรถอะไรของมันวะนั่น โอ้ย ขับรถอะไรของมันวะไม่เห็นรถเลยเมื่อกี้ ขี้เกียจไปที่สอนอเนี่ย ตายตายทุกคน ไปเดินไปแบบนี้แหละ ไม่อยากรบกวนเพื่อน อยู่ดีขับมาชน ไปวิ่ง ออกกำลังกายตอนกลางคืน <laughs> ตำรวจดีด อะไรใครเปิดเสียงบอกอะไร อย่ายิงพวกกันเองนะอย่ายิงพวกกันเองนะ อีกยาวไกลท่านผู้ชม มาอะไรกันตอนอัดคลิปวะ รำคาญเด็กแว้นไหนทุกคน โอ้ มาถึงสน.สักที วิ่งมาไกลมากทุกคน อะไรอ่ะ จะถามบอกว่าเป็นตำรวจยังไง ใช่ไหม ไม่ขึ้นรถไม่ได้ เขาจะถามว่าเป็นตำรวจยังไงหรือเล่นยังไง นั่นแหละใช่ ผมไม่ค่อยแบบ เก่งอธิบายอังกฤษเท่าไหร่ ที่ผมมาเล่นแบบนี่ผมมาอัดคลิปเนี่ยเพราะผมจะดันยศด้วยไง กว่าจะขึ้นยศได้แต่ละขั้นขึ้นแบบ มาตาย ผมจะเอาให้ตันเลยครับยศตำรวจแล้วก็ของดับเพลิง หลักๆที่ผมจะเล่นมีแค่ดับเพลิงตำรวจ เหลืออาชีพหนึ่งที่ผมยังไม่รีวิวนะครับคืออาชีพ DOT นะครับ DOT ยังไม่ได้รีวิว โอ้แหลก แหลกมากแหลกแหลกมากแหลกมากเบรก เฮ้ยเสียงปืน นี่ยินเสียงปืน โอ้ทุกคนมันแหลกอ่ะ ทำไมตอนต้นคลิปมันยังดีๆเลยวะ เอาวิ่งมาไม่ดูรถเลย มาไม่ทันไฟไหม้ ไม่แปลกวันนี้ไม่มีอ่ะทุกคนแปลกมาก นี่แหละ <laughs> รถคันนี้มันขับแปลกๆอ่ะ นะ โอ้ย โอ้โหแหลกชิบหายเลยทุกคน อ้าวผ่านไฟแดง อ้าวเจอเจ้าไก่อีกแล้ว มีคนถาม ขออนุญาตใช้ตัวช่วยในการคุยนะครับ เสียงลมอาจจะเข้าหน่อยนะครับว่าอากาศมัน ร้อน เมืองไทยมันร้อน โอเคให้เพื่อนเขาคุย คนรถก่อน ต้องคนรถก่อน มันคนได้ปะคนไม่ได้ต้องติดดาว ก็สำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ